MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Hell Architect Prologue นะครับ ก็เป็นแนวเกมเกี่ยวกับการสร้างขุมนรกนะครับ นี่ตามตัวอย่างเลยนะ เราก็จะเอาเหล่าคนชั่วครับ คนจิตใจไม่ดีนะครับ คนใจร้ายต่างๆนะ เอามาลงโทษผู้ยิบผู้ยำนะครับ ให้เขาทรมานสมกับที่เขาได้ทำกรรมไว้นะครับ <laughs> ไม่อาจจะดูโหดร้ายไปหน่อยนะ แต่ว่าภาพตัวเกมจริงๆก็คล้ายๆเกมนี่นะ Oxygen Include เลยนะครับ ระบบการเล่นประมาณนั้นเลยนะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถไปหาโหลดเล่นใน Steam เลยนะครับ โหลดฟรีนะครับ เพราะเป็นภาค Prologue นะ เหมือนเป็นแบบบทนำนะครับ ยังไม่ใช่เกมตัวเต็มนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็มาที่ความยากง่ายนะครับ มีโหนี่สวรรค์เลยนะ น่าจะสบายเกินไปนะครับ อันนี้ก็ขุมนรกนะ อันนี้แบบนรกนเวจีเลยนะครับ โอ้โห Inferno นะ <laughs> น่าจะโหดร้ายเกินไป ผมว่าก็เอา Hell ธรรมดาแล้วกันนะครับ กลางๆนะ โอเคลองไปครับ
New intern, huh? I'm
มาแล้วนะครับ ตัวนี้เหมือนว่าจะชื่อแฟงนะครับ เป็นเกี่ยวกับ ตัวที่คอยจัดการนะ เหมือนมาสอนเรานะครับ ตัวนี้ จะเรียกว่าไงดีเป็นยมทูตเหรอ ยมทูตยมบาลนะครับประมาณนั้น
Let's start with essentials. Our currency is suffering, obtained by
ก็เขาบอกว่าจะมีแบบพวกคนบาปมานะครับ
suffering
พวกนี้นะ
everything working.
ก็จะมาทำงานในนรกนะครับ มาชดใช้กรรมประมาณนั้น
And some technicalities. Use middle click or WASD keys to navigate through your
ในทางเทคนิคนะครับ ในการขยับมุมกล้องก็
left
WSD นะครับ ตามนี้เลยนะ
cancel respectively.
การเคลื่อนไหวมุมกล้องครับ
Details, go to controls and then options.
ไม่น่าจะยากนะ
Okay, get to work. Dig some dirt.
ต่อไปก็ไปทำงานได้นะครับ เขาให้ขุดดิน แล้วก
Click on the
็
icon on the bottom
ถ่านหินนะครับ
and then point
น่าจะเป็นตรงนี้นะ
tiles on the map.
เดี๋ยวลองขุดดูนะครับ วิธีการขุดก็กดตัว X ได้เลยนะครับขุดนี่เลย ขุดซะ คือถ้าใครเป็นเซียน Oxygen Include น่าจะเล่นง่ายเลยนะครับเกมเนี้ย แต่ผมแบบไม่ค่อยได้เล่นไง <laughs> มันงงอ่ะ งงแบบสิ่งของมันเยอะเกินไปนะครับ เกม Oxygen Include อ่ะนะ เลยไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ขุดกันไปเลยเจ้าเหล่าคนบาป มีแบบใบไม้ด้วยนะ
Something, click on the building
ใบไม้ปิดไว้ <laughs> ก็เหมือนว่าจะเป็นผู้ชาย2คนนะครับ
story and then
แล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งนะ
you'll find ladders and floor settings there.
ต่อไปเขาบอกว่าให้สร้างนะครับ ให้สร้างอะไรบางอย่างขึ้นมานะ มาที่ปุ่มบิวนะครับ แต่ว่าทรัพยากรน่าจะยังไม่พอนะครับ เหมือนขาดเหล็กใช่ไหมทรัพยากรมี ดิน มีถ่านหิน แล้วก็มีเหล็กนะครับ เอาสร้างให้แล้ว โอเค ก็เดี๋ยวเราไว้สัก ตรงนี้เลยแล้วกัน ลองดูครับไป โอเคเสร็จหมดแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะเขาให้สร้างเป็นบันไดกับพื้นนี่หว่า <laughs> ผมไปทำเลย quest บันไดกับพื้นใช่ไหม บันไดใช้ดินนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะขึ้นมา แล้วก็เป็นพื้นครับ พื้นตรงนี้ อ๋อลากได้นะโอเค แล้วก็ด้านบนครับขุดไปต่อ
Now build a torch to make your hell a bit more cozy. Scary.
เอาบันไดไม่ต่อตรงนี้ต่อไปขั้นหนึ่ง เดี๋ยวตรงนี้มันต้องลบนี่ต้องเป็นบันไดดิ เนี่ยไหมคือผมจะงงเรื่อง layer เว้ยแม่งแบบงงจริง โอเคบันไดมาแล้วครับ สร้างได้แล้ว แล้วก็สร้างคบเพลิงนะครับต่อไปนะ torch torch อันนี้ครับ สร้างไว้ ตรงนี้ ฮิจะฮิจะ <laughs> โอ
Ah, how I love.
เคเรียบร้อยครับมีแสงสว่างแล้ว ต่อไปก็เปิดการ์ดตัวละครขึ้นมานะครับการ์ดตัวละคร แท็บหรือเปล่า ไม่ใช่แฮะ กดคลิกโอเคกดคลิกครับ
At the top there is sanity. It indicates a sinner's level and grows automatically during torturing.
อันนี้ก็จะบอกความ ต้องการของพวกคนบาปนะครับว่าแบบต้องการอาหารต้องการน้ำต้องการ
And the better the torture is,
พักผ่อนอะไรพวกนี้นะ
the faster sanity increases.
น่าจะคล้ายๆ Oxygen Include เลยนะครับ มีแบบ skill ด้วยนะ
And now, something interns are always waiting.
ก็เหมือนว่าแต่ละคนนะครับจะมีความกลัวที่แตกต่างกันไปนะ
Now, one of the simplest torture devices is Iron Maiden.
เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ
Let's start with that.
นี่กลัวที่แคบป่ะน่าจะกลัวที่แคบนะครับคนนี้ กลัวเลือด กลัวเลือด2คนครับผู้หญิงผู้ชาย2คนนี้กลัวเลือดส่วนคนนี้กลัวที่แคบ
Start with collecting the resources required to build it.
ก็เดี๋ยวเราต้องเก็บเกี่ยวทรัพยากรนะครับในการก่อสร้างอะไรบางอย่าง เก็บถ่านหินให้ได้24นะครับแล้วก็เหล็ก14ก้อน ขุดนี่แล้วกัน แต่ว่าผมสร้างมาแล้วดิมันทุบทิ้งแล้วมันได้คืนไหมลองดูดิ ทุบทิ้งซะเลย อันนี้คือเครื่องทรมานนะครับโอเคได้คืน นะ
You already have all the
ท่านก็สร้างใหม่เลยครับ ไอออนมาเดน ไว้ ข้างบนแล้วกันตรงนี้
Every building, including
โอเค เสร็จแล้วนะครับ
their own cards.
ต่อไปเปิดการ์ดการทรมานเหรอ ก็กดหรือเปล่า
Now look at the access card at the bottom.
โอ เค
Click on
แล้วก็ใส่พวกคนบาปเข้าไปนะครับ
Start generating suffering.
No sinner ไม่มีคนบาป ก็เดี๋ยวเอาคนที่ มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นเลือดครับ เป็นเลือด ถ้างั้นก็เอาคนนี้เข้าไป มายัง โอเค เรียบร้อยครับ สับซะเลย หนีบซะเลยครับ เลือดกระเด็นเพียบ คนนี้กลัวเลือดพอดีนะ
Let us discuss
เขาบอกมันจะมีรอบเกี่ยวกับการผลิตอะนะ ผลิตเป็นค่าอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนเป็นค่าทรมานหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับ เนี่ยเป็นค่า อุ้ยบวก5เลยนะ ค่าทรมานนะครับ
Below the cycle is
แต่ว่าเราไปใช้อะไรต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะ
Sinners must keep on something. What?
บวกเรื่อยๆครับ
Private building? What is that supposed to mean?
ก็บางทีคนบาปก็อาจจะเหนื่อยนะ เดี๋ยวก็ต้องมาเปลี่ยนคนกันนะครับ ต่อไปให้สร้างเป็น paper box นะครับ กล่องกระดาษเหรอ paper box อ๋อ เป็นรังนอนครับ โอเค งั้นก็นอนข้างล่างแล้วกัน เขาให้สร้างแค่ที่เดียวนะ โอเค ลองสร้างดูครับ คนนี้ก็ ขุดต่อแล้วกัน
It is time to get acquainted with
ขุดซะเดี๋ยวสร้างบันไดครับ
Click on the pink box.
ตอนนี้ก็มีที่นอนกันแล้วนะ ฮิจะฮิจะ เปิดการ์ดขึ้นมาปุ๊บ
How works, so I
ก็เป็นการพักผ่อนนะนี่ เป็นที่นอนนะครับ พักผ่อน
Text
ก็ต้องกดแอดเข้าไปด้วย โอเค
Select the necessary resources first.
DIY bed <laughs>
Time to disrupt some
อีฟเนี่ย คนนี้ชื่ออีฟ
drink.
คนนี้ชื่อเอเบล คนนี้ชื่ออะไร แมทธิวครับ ต่อไปถึงเวลาสร้างเกี่ยวกับ พวก น้ำดื่มอะนะ เฮ้ย มันคือส้วมไม่ใช่หรอ <laughs> อย่าบอกนะว่าเอาอึมาทำเป็นน้ำเนี่ย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมสร้างบันไดก่อนดีกว่า บันไดมานี่ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวค่อยขุดต่อแล้วกัน ไปสร้างบันไดก่อน โอเค ช่องหนึ่ง สร้างบันไดซะ แล้วก็ ขุดต่อ อันนี้ก็โดนทรมานอยู่เรื่อยเลยนะ แต่ว่าอาจจะเป็นการเหนื่อยล้านะครับทำให้ค่าทรมานมันลดลงอะนะ เหลือ4แล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าไปใช้ทำอะไร ตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่นะ เครื่องดื่ม ส้วมครับ สร้างด้านล่างแล้วกัน เอาตรงนี้ โอเค เร่งเวลาได้ไหม เร่งไปเลย โห นี่ขุดอย่างนานเลยครับ เลือดหมดตัว โอเคเรียบร้อยครับ ตอนนี้เรามีส้วมแล้วนะ แล้วก็ให้พวกคนบาปนะไปใช้ ผลิตเป็นเอือนะ <laughs> โอเค เข้าไปใช้ซะ
Talking about drinks, I'm trying to build
เสร็จปุ๊บ แล้วก็คิดถึงเครื่องดื่มใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เราต้องการเหมือนเป็นตัวกรองนะครับ
Dawdling.
กรองน้ำจากอึโอ้โห
Worm, killed it now.
เอาว่ะ นี่ครับ
You have to assign someone to work.
แล้วก็ต้องอัดคนเข้าไปนะครับ ให้คนทำงาน โยกซะ เอาอึมาทำเป็นน้ำว่ะ สมกับเป็นนรกจริงๆครับ เขาบอกว่าไม่มีที่เก็บนะครับ ต้องสร้างเป็นกระแป๋งเหล็กขึ้นมานะ อันนี้ครับ ที่ใส่น้ำ โอเคเรียบร้อย เราก็มีอึมีน้ำกินแล้วนะ น่าจะอย่างนั้น no reserve เหรอ อ๋อต้องกดคนด้วยเหรอเนี่ย ทำได้ไหม ทำไม่ได้นะครับ อ๋อ no resource ไม่ใช่ no reserve อ่านผิดขออภัย ต่อไปเขาบอกว่าให้เก็บถ่านหินให้ได้อีก3อันนะครับ กลายเป็น5อันก็ ขุดตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค ปั่นแล้วครับ ปั่นนี่เป็นก้อนเลย โอ้ เรียบร้อย <laughs> โอ้โห ข้างบนเหนื่อย ปวดอึ ได้เป็นน้ำเสีย10นะครับ น้ำสกปรก10หน่วย แล้วก็เอามาปั่นอีกทีนึง เอามากรอง กลายเป็นน้ำดื่ม โอ้โห ดิ้งเฮีย ไปครับเร่งเวลาไป ต่อไปก็สร้างเป็นเหมือนเป็นฟาร์มเนื้อปะฟาร์มเนื้อสดเหรอ fresh farm น่าเป็นเครื่องทรมานปะ ไม่ใช่ food นี่ไง เหมือนเป็นเนื้อเน่าป่ะอะไรพวกนั้นน่ะน่าจะใช่นะครับ ก็เดี๋ยวสร้างไว้ เอาให้มีคนมาเพิ่มนี่ <laughs> คนมาเพิ่มเฉย สร้างไว้ตรงนี้แล้วกัน ลองดูแล้วก็ที่เหลือก็ขุดไปแล้วกันครับ ขุดได้ขุด
Click on the completed structure.
โอเคเหมือนเป็นเนื้อนะ
Details as it's the first
เป็นซากเนื้อต่างๆครับ เป็นอาหาร
This is the only car that's different. Production platform is
ต้องอ๋อเอาดินมาทำครับเอาดินมาทำเป็นเนื้อนะ แล้วก็เหมือนว่าจะผลิตออโต้เลยนะ ตามนั้นครับ ตอนนี้เก็บถ่านหินอีกอันนึง ก็ขุดตรงนี้อะ จะบอกนะว่าขึ้นไม่ได้
Go grab the resources you
โอเคของมาหมดแล้วนะครับ
Okay, build.
ต่อไปก็ให้สร้างเหมือนเป็นพวกหม้อต้มนะครับหม้อน้ำอ่ะนะหม้อต้มน้ำ เอาว่ะกระทะทองแดง ฟู้ดปะ โอเคใช่ครับเป็นเหมือนเป็นเตาอะนะ กระทะประมาณนั้น ก็สร้างไว้ตรงนี้แล้วกัน คนนี้ขึ้นได้ไหม <laughs> บันไดมาสักอันนึงแล้วกันเผื่อขึ้นไม่ได้
You can build a farm. It can feed sinners up.
แล้วก็เอาพวกคนบาปเข้าไปทำงานนะครับ เข้าไปทำซะ
Run along, collect what you need.
จะได้มีอาหารกินนะ
Hurry, build it now. Chop chop.
มีคนนอนหลับครับ ต่อไปให้สร้างเป็น รางอาหารโอ้โหกินในรางเลยเว้ย <laughs> เหมือนหมูเลย ถ้าจะโหดหน่อยก็กินตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> กินเสร็จปุ๊บอึเลย มันคือนรกยังไงล่ะ
The car and management
โอเครางอาหารมาแล้วกินซะ
similar to that of whole
แหมคนนี้มันเอ้า
paper.
อ๋อลากได้ครับ แบบหยิบยกได้เลยนะคนนี้ กินน้ำว่ะ เรียบร้อย ต่อไปให้ทำให้มีค่าทรมานนะครับถึง400หน่วยนะ เดี๋ยวคนนี้ไปเข้าบ้างดีกว่า กินอยู่กินอยู่ หนึ่งที่กินได้2คนนะ เข้าไปซะ บวก4ครับเหมือนผู้ชายจะดีกว่านิดนึงนะ กินกันแบบ <laughs> โอ้โห นรกชัดๆ โอเคอีกรอบหนึ่งครับมา น่าจะผ่านแล้ว เรียบร้อยครับ ตอนนี้ค่าทรมานมีถึง 402 นะ ต่อไปก็เป็นบทฝึกสอนขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ให้สร้าง ผลไม้ต้องห้ามปะ มั้งนะ นี่คือนี้ครับ น่าจะใช่ เหมือนเป็นผลไม้ต้องห้าม ก็ขอสร้างไว้สัก ด้านหน้านี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อยครับ ผลไม้ต้องห้าม มีงูมาล่อซื้อ <laughs> อ๋อ ก็คือผ่านแล้วนะครับ อันนี้ก็คือแบบเป็นแบบบทฝึกสอนทั้งหมดอะนะ ถ้าเป็นเกมนู้นมันก็จะแบบมีทรัพยากรเยอะเกินไปนะครับ การจัดการอาจจะเยอะ อันนี้ก็เน้นแบบ ทรมานคนบาป <laughs> น่าจะสนุกดีครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยว EP นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย